สวัสดีค่ะเด็กๆ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องตัวเลขและจำนวนนับกันค่ะ นับเลขกันเถอะนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆก็ต้องรู้จักกับตัวเลขก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยวเราจะมาหาสัญลักษณ์หรือรูปภาพแทนจำนวนตัวเลขพวกนี้นะคะ หมายเลข1แทนด้วยรูปภาพ1รูป 2 1 2 แทนด้วยรูปภาพ2รูปค่ะ หมายเลข3 1 2 3 แทนด้วยรูปภาพ3รูปค่ะ 4 1 2 3 4 แทนด้วยรูปภาพ4รูปนะคะ 5 1 2 3 4 5 แทนด้วยรูปภาพจำนวน5รูปภาพค่ะ ต่อไปหมายเลข6 1 2 3 4 5 6 แทนด้วยรูปภาพจำนวน6รูปค่ะ ต่อไปหมายเลข7 1 2 3 4 5 6 7 ต่อไปหมายเลข8ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไปหมายเลข9ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ต่อไปหมายเลข10ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาละค่ะ หลังจากที่เด็กๆรู้จักตัวเลขและก็จำนวนนับหรือรูปภาพที่แทนจำนวนของตัวเลขแล้วนะคะ ให้เด็กๆลองนับสิ่งของที่อยู่ภายในบ้านของเด็กๆที่สามารถนับได้แล้วส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมานับเลขกันนะครับ 1 2 สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ขอบคุณครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ค่ะหนูชื่อปันปันวันนี้หนูจะมานับเลขให้ฟังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14ขอบคุณค่ะ